คุณเป็นสิ่งที่คุณทำ ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูด แต่สิ่งสำคัญสุด คือคุณจะเป็นในสิ่งที่คุณเลือก ถ้าต้องการชีวิตที่ดี คุณต้องเลือกที่จะเป็น แล้วลงมือทำ ความจริงที่น่าเศร้า คือคนส่วนใหญ่ดำเนินชีวิตของพวกเขา อยู่บนระบบที่ขับเคลื่อนชีวิตในแบบอัตโนมัติ เป็นการทำไปแบบไม่รู้ตัว เช่นการก้าวเท้าเดิน คุณไม่ได้คิดก่อนว่าจะก้าวเท้าไหน ตอนตื่นนอนใช่ไหมครับ มันเป็นปฏิกิริยาการตอบสนองแบบเดิมซ้ำๆ ที่คุณทำกับทุกเรื่องในชีวิต เมื่อคุณพูด คิด รู้สึก ว่าสิ่งที่ทำนั้นดีหรือไม่ดี ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ สิ่งที่ทำนี้ เรื่องนี้ก็จะเกิดซ้ำอีก ปัญหาเดิมๆที่เคยทำให้คุณทุกข์ใจ ยังคงเกิดขึ้นวนไปไม่รู้จบ เป็นคำถามใหญ่ที่ยังค้างคาอยู่ในใจอีกหลายคน ทำไม สิ่งที่น่าแปลกใจ คือพวกเราส่วนใหญ่คาดหวังจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ยังทำพฤติกรรมซ้ำแบบเดิม คุณจะไม่สามารถเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปได้เลย ทั้งปัญหาทั้งความทุกข์ ยังคงเกิดขึ้นเหมือนที่ผ่านมา จนกว่าคุณจะเรียนรู้ว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้น คุณจะต้องเรียนรู้ว่าเหตุใดเราจึงรู้สึกอย่างนั้น มันคือการทบทวน ตรวจสอบ การกระทำและความรู้สึก นิสัยที่คุณได้ทำลงไปแบบไม่รู้ตัว ที่ผ่านมามีการใช้ถ้อยคำรุนแรงกระแทกอารมณ์ หรือทำอะไรแบบไม่ทันยั้งคิดบ้างไหมครับ คุณเสียใจ แต่ก็แก้ไขไม่ทันแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากนิสัยที่เป็นไปแบบอัตโนมัติครับ โปรดอย่าปล่อยให้ชีวิตคุณ เดินไปอยู่บนพฤติกรรมที่ทำงานแบบขาดสติยั้งคิดนะครับ ถ้าคุณเลือกที่จะปรับปรุงเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ใหม่ๆ ตัดวงจรก่อปัญหาเดิมๆ พฤติกรรมใดที่คุณต้องทำ ขอให้ทำอย่างมีสติ ยับยั้งชั่งใจในทุกการกระทำ พยายามควบคุมอารมณ์ ให้อยู่แต่ในความรู้สึกที่ดี สิ่งนี้คือการตั้งโปรแกรมให้กับความรู้สึก และพฤติกรรมที่จะเป็นนิสัยใหม่อย่างถาวร เมื่อคุณทำซ้ำๆอย่างอดทน คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นในสิ่งที่คุณเลือก สำเร็จในฝันที่ต้องการ จิตใต้สำนึกจะรับรู้และบันทึกกลายเป็นโปรแกรมอัตโนมัติ เป็นนิสัยใหม่ นิสัยที่ดียิ่งขึ้น สังเกตได้จากการแสดงออกของคุณ จะมีการยับยั้งชั่งใจ คิด ใคร่ครวญก่อนทำ และก็มีอารมณ์ที่มั่นคงมากขึ้น สิ่งนี้จะมาเป็นระบบขับเคลื่อนชีวิตแบบอัตโนมัติ เป็นนิสัยใหม่ที่คุณเลือก จะนำพาคุณไปพบผลลัพธ์ใหม่ๆ ที่สามารถจัดการปัญหาความทุกข์ใจได้อย่างสิ้นเชิง คุณไม่จำเป็นต้องบอกโลก หรือบอกใครๆในสิ่งที่จะทำ สิ่งสำคัญคือผลลัพธ์สุดท้ายที่คุณแสดงให้กับพวกเขาได้เห็น ด้วยการกระทำของคุณ พูดให้น้อยลง แต่ลงมือทำให้มากขึ้น ด้วยพฤติกรรมที่คุณกระทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ มันคือการตั้งโปรแกรมอัตโนมัติของความรู้สึกและพฤติกรรม ส่งผลให้กลายเป็นนิสัยใหม่ที่ถาวรของคุณ นิสัยที่คุณเลือกที่ต้องการเป็นสำหรับนำพาชีวิตคุณฝ่าฟันทุกอุปสรรค สู่จุดหมายที่ดียิ่งขึ้นเพื่อส่งต่อเรื่องดีงามยังรุ่นต่อๆไป คุณอรรถพลังเสียงสร้างแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่กดติดตาม ชื่นชมและสนับสนุนครับ